นี่ก็จะเป็นเมนูที่ฮอตฮิตมากๆเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกระแสหนักมากเลยยิ่งเฉพาะอาหารประเภทญี่ปุ่นหรือเกาหลีเองก็ดี
อืมใช่ ใช่
ก็จะเป็นเมนูข้าวด้ง
ใช่ค่ะ
เดลิเวอรี่
วันนี้เชฟจะมาสอนทำข้าวด้ง5ด้ง แล้วก็เบนโตะ1อันนะคะสอนการหุงข้าวสำคัญมากเลยนะคะว่า ถ้าหุงข้าวเนี่ย ไม่อร่อยนะคะทำร้านอาหารญี่ปุ่น หลายๆท่านเคยไปทานไหมว่าแบบว่าไปบางเชฟเคยไปบางร้านแบบว่า กินข้าวญี่ปุ่นอะแล้วมันแหย่ มันเป็นเมือกๆอะคือเขาล้างไม่เกลี้ยง นะคะคือข้าวมันต้องเป็นงามมันวาวสวยงามฉะนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยหัวใจหลักเลยนะถ้าข้าวไม่อร่อยนี่คืออย่างอื่นคือจบ เวลาเราเอาข้าวเนี่ย มาล้างนะคะเราทำมือแบบนี้แล้วเราก็ขัดแบบนี้ค่ะ คือขัดให้ตัว แป้งที่มันอยู่ตรงเม็ดข้าวออกมาให้มากที่สุด นะคะประมาณนี้ หุงข้าวเนี่ยจะมีเทคนิคอยู่3อันจำไว้เลยนะคะอันแรกคือล้างข้าวให้เกลี้ยงจนน้ำเกือบใส อันที่2นะคะ เราข้าวเนี่ยมาแช่ในน้ำธรรมดานะคะ30นาทีเป็นอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง นะคะ ข้อที่3เวลามันเด้งแล้วปั๊บเด้งแล้วเนี่ยอย่าเพิ่ง เอาขึ้นมาทานนะคะให้มันละอุอย่างน้อย15นาทีก่อนนะคะมันยังไม่สุก 100% นะ ต้อง15นาทีก่อนแล้วค่อย เอามานะคะแบบนี้ เริ่มจากการที่เป็นแซลมอนก่อนนะคะโอเคกระทะเทฟลอนใบเดียวทำเมนูทุกอย่างได้หมดนะคะสำคัญนะคะเราย่างเราไม่ได้ทอดใส่น้ำมันนี่คือกลายเป็นปลาทอดเลยนะเดี๋ยวเรามาหั่นตัวนี้กัน นะคะตัวไข่หวาน เรามีไข่แล้วแล้วก็มียำสาหร่ายง่ายไหมคะ แกะออกมาแล้วก็ใช้ได้เลย ผักตกแต่งนะคะก็จะมีต้นหอมงาขาวขิง ไข่ ต้นหอมญี่ปุ่นอันนี้เอามาซอยแล้วก็แช่น้ำ แล้วก็สาหร่ายตัดเส้นนะคะ โอเคพอปลาสุกแล้วเนี่ยเราก็เอาซอสมาราดให้มันมีความเคลือบอ่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะราดซอสนะคะ ไปบนข้าวเลยตอนแรกนะคะเวลาเราทานข้าวถึงข้างล่างจะมีรสชาติด้วย อีกนิดนึงแล้วก็มา Final Touch มานิดนึงด้วยซอสหน่อย เยิ้มๆนะคะ แล้วก็เราตกแต่งด้วยต้นหอมงาขาวนิดนึง ดูแบบน่ารักน่ารักน่าทานนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู นะคะข้าวแซลมอนเทริยากินะคะ ทีนี้ว่าซีรีส์ปลาเนี่ยเรามีปลาแซลมอนแล้วแล้วก็มีปลากระพงนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผักก็จะเป็นคล้ายๆเดิมนะคะ ทีนี้ปลากระพงเนี่ย เราก็จะใช้เป็น คือต้องดูว่าปลามันเข้ากับอะไรวันนี้เราก็จะเลือกเป็นปลากับพริกเขียวแดงนะคะ เดี๋ยวย่างเลยนะคะ ปลากระพงพริกไทยดำนะคะจะเสิร์ฟคู่กับวาซาบิ แล้วเราก็เสิร์ฟคู่กับซอสโชยุ คือวาซาบิโชยุเข้ากับปลาย่างมากบอกเลยนะคะ ต่อไปอันที่3ค่ะเป็นตัว ปลากระพงมะขาม นะคะวันนี้เชฟก็จะมีแถมเมนูสอนเมนูข้าวผัดกระเทียมแบบ easy มากง่ายมากนะคะมาให้ทุกท่านดู น้ำมันเยอะนิดนึงประมาณสัก20กระเทียมเยอะหน่อยนะคะเพราะเป็นข้าวผัดกระเทียม ตามสูตรเลยนะคะ กระเทียมกับแครอท นะคะตอนนี้เราก็เจียวกระเทียมกับแครอทในน้ำมันให้มันหอม นะคะหอมก่อนเลย พอได้กลิ่นปุ๊บอะเราจะรู้เองว่ามันได้แล้วอะนะคะเราก็ใส่ข้าวลงไป นะคะ ผัดนิดนึงอะคือแบบให้ไข่มันสุกนิดนึงอะนะคะ ระหว่างนี้เราใส่ซอสปลาแห้งเนาะ เราใส่น้ำซุปปลาแห้งนะคะน้ำซุปปลาแห้งจะมีความหอมของปลาแห้ง ก็ใส่ลงไป คือถ้าไปแบบร้านอาหารจีนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าชาห้างเนอะข้าวผัดชาห้างชาห้างเนี่ย คือมันเมนูเรียกแขกนะเพราะมันจะแบบโหตุมตูแล้วแบบมีกลิ่นหอมๆอ่ะ นะเมนูเรียกแขก เสร็จแล้วปะนะซอสมะขาม นะคะ แล้วก็น้ำซอสมะขามเนี่ยมันจะหวานนิดนึงนะฉะนั้นเนี่ยให้ปลาสุกก่อนนะแล้วค่อยใส่ซอสมะขามลงไป เสร็จแล้วเราก็เอาปลานะคะนี่กระพงมะขามนะคะ แล้วก็มีซอสมะขามหน่อยๆปึ๊บลงไป โรยต้นหอมนิดหน่อย แล้วก็โรยงาขาวนะคะอย่าลืมงาขาว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกุ้งกันเลยนะคะไหนๆกุ้งก็หั่นไปแล้ว นี่เลยนะคะตัวนี้ อาหารญี่ปุ่นค่ะไม่ได้เลยกุ้งทอดเนี่ยนะคะเด็กๆชอบ ทีนี้ก็ย่างทอดไปเลยนะคะ ของทอดนะคะถ้าเป็นเมนูเกล็ดขนมปังเนี่ยนะคะจะเป็นกะหล่ำปี แล้วก็เอาซอสเทริยากินะคะ มาราดลงไป ราดให้เป็นศิลปะนิดนึงนะ เสร็จแล้วนะคะตุมๆเลยนะคะ ตั้งชื่อใหม่ได้ไหม ข้าวหน้ากุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอดตุมๆอันนี้ตั้งชื่อเมื่อกี้เพราะมันแบบตูมมากเลยนะคะ3ตัว ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ หมูผัดกิมจิกันหมูเนี่ยเชฟก็จะเลือกใช้ที่เป็นหมูตัว3ชั้นสไลด์สันคอสไลด์ได้หมดนะคะคือเลือกตัวที่เป็นสไลด์บางแบบบาง2มิลนะคะเกรดชาบูชาบูอ่ะแต่เลือกตัวที่เป็นติดมันหน่อย มันก็จะให้ความนุ่มหวานอร่อยนะคะกิมจินะยิ่งเปรี้ยวอ่ะจะยิ่งมาทำเมนูที่เป็นผัดๆหรือต้มๆอร่อย นะคะอันนี้เราเชฟก็จะใช้เป็นกิมจิ นะคะใส่แครอทลงไป แล้วก็หอมใหญ่ นะคะ หมูนะคะ3ชั้นนะคะสไลด์ อันนี้ล้างเลย ผัดเลย นะคะก็เมื่อกี้ใช้ซอสยากินิกุนะคะซอสตัวนี้เป็นซอสที่จิ้มก็ได้นะคะเวลาทำปิ้งย่างเนี่ยเราตัวเนี้ยมาเทใส่กระเทียมสับใส่พริกสับลงไปก็เป็นซอสจิ้มสำหรับพวกปิ้งย่างได้มาผัดก็ได้นะคะหรือเอาไปหมักหมูหมักอะไรเพื่อเอาไปย่างนะคะ ได้หลายอย่างอเนกประสงค์มากนะคะ ก็ตัวนี้เราก็มา จัดจานกันนะคะหมูชิ้นตุมๆอีกแล้วนะคะ นะคะงาขาว เสร็จแล้วนะคะข้าวหน้าหมูผัดกิมจิ ไข่ออนเซน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไอ้นี่กัน อันนี้จะออกยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันจะมีแบบหลายอย่างหน่อย นะคะแต่ว่า เชฟแนะนำเพราะว่าชีสอ่ะ คนชอบทานชีสเยอะเด็กๆก็ชอบนะคะวันนี้เชฟก็เลยจะมาสอนทำน้ำแป้ง สำหรับเมนูทงคัตสึแล้วก็สอนการแล่หมูเพื่อเอาชีสสอดลงไปนะคะ แล้วก็วิธีการทอดที่ถูกต้องนะคะ คือมันต้องมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะมันเป็นแป้งเขาเรียกว่าแป้งแห้งนะ1 กะละมัง อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นแป้งที่เป็น batter หรือน้ำแป้งนะคะ น้ำแป้งเราเนี่ยก็จะใช้ไข่ไก่ เสร็จปุ๊บนะคะเราก็ตอกตีไข่ไปปกติ ผสมแป้งสาลีลงไปหน่อยหนึ่ง ทีนี้น้ำแป้งได้แล้วนะคะแป้งแห้งนะคะแล้วก็เกล็ดขนมปัง ใส่ถาดที่เราคลุก ที่เรา ไอ้นี่ได้นะคะในการคลุกนะ เราก็จะเลือกหมู สันนอกทีนี้ว่า มันจะมีเอ็นอยู่ใช่ไหมคะเห็นเอ็นไหมเห็นเอ็นนะคะ เราก็กรีดเอ็นออก ทีนึงอ่ะ เราก็จะหั่น อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ หั่นลงไป นี่นะคะ หั่นนี้นะ เพื่อที่เราจะเอาชีสอะ มาใส่ นะคะ ทีนี้ว่าของทอดเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ นะถ้าเราไปชุบน้ำแป้งเลยเนี่ยเวลาไปทอดมันจะหลุดออก ฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องคลุกแป้งแห้งก่อนเพื่อให้ ลดพื้นที่เขาเรียกเพิ่มพื้นที่สัมผัสของน้ำแป้งอ่ะให้มันเกาะนะคะให้แป้งมันแห้งแล้วก็ให้ผิวมันแห้งแล้วก็ไม่เกาะแล้วก็อย่าคลุกเยอะคลุกประมาณแบบว่าเบาๆบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ batter เลยนะคะ batter ก็เหมือนกันใส่น้ำแป้งเนี่ยก็เหมือนกันนะคะคือใส่แบบว่า ให้มันแบบแล้วก็สะเด็ดนิดนึงอย่างนี้นะคะ เนี่ยคือกำลังดีเลยนะคะ ถึงบอกไงว่าน้ำแป้งเนี่ยไม่ควรทำข้ามวันเพราะมันเป็นไข่ดิบอ่ะ มันจะมีแบบ ถ้าเก็บข้ามวันไม่ได้อันตรายนะคะอาหารเป็นพิษ นะคะ อันนี้ก็จะสอนทำทาร์ทาซอสแบบง่ายๆเลยนะคะ ไข่ต้ม แล้วก็มีมายองเนส พริกไทยดำแบบว่าเบาๆนิดนึงหอมๆ นะคะ แล้วก็เสิร์ฟนะคะ คู่กันเลย อันนี้เข้ากันมากเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเชฟสรุปนะคะ อันนี้ก็คือเมนู ชีสทงคัตสึเบนโตะค่ะ เรียบร้อยเสิร์ฟพร้อมกับซอสทารุทารุแล้วก็ ผักสลัดแล้วก็น้ำสลัดค่ะ